อ่ะน้องนายเป็นไงบ้างห่างหายจากหน้า
คน
backdrop ไปนานมาก
แล้วมัน
ใช่ คือคือนี่จริงๆผมไปอยู่ออสเตรเลียกับไปจีนก็รวมแล้วก็น่าจะครึ่งเดือนครับก็
อ่าหลังจากจบละครเวทีไปทะเลแล้วก็ไปเมืองนอกเลย
ใช่แล้ว ใช่คือคือจริงๆมันมีเป้าหมายหนึ่งคือผมอยากวิ่งมาราธอนทั้งชีวิตมันสี่สิบสองกิโลเงี้ยเพราะเราเราชอบแล้วก็เราลงสมัครที่เป็นแบบ major แรกในโลกคือในโลกมันจะมีจัดสนามที่เป็น major ระดับโลกแล้วเราก็เพิ่งเออเป็น challenge ตัวเองทำสำเร็จอะไรครับผมแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันก็อาศัยการแบบฝึกซ้อมผมก็ใช้ชีวิตเหมือนนักกีฬาเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปไปแข่งขันที่ที่ซิดนีย์
ก็คือ routine กลายเป็นนักกีฬาเต็มตัวไปแล้ว
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเอาจริงๆ routine เนี้ยมันมาตั้งแต่ช่วงเล่นละครเวทีแล้ว แล้วก็เราเราทำหุ่นของเราแล้วมันเป็นเหมือนแบบ ควบคู่กันไปเลยครับ เราทำหุ่นของแดงไบเล่หุ่นของนาย แล้วก็โปรเจกต์วิ่งของมาราธอนที่เราอยากวิ่งเนี่ยมันก็อยู่ในนี้ด้วย
อย่างโปรเจกต์มาราธอนมันเกิดหลังจากที่เป็นแดงไบเล่เสร็จแล้วหรือว่า
มาพร้อมกัน
ก่อนครับ ใช่ เพราะว่าเพราะว่ารายการพวกนี้มันต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นปีอะครับกว่ากว่าจะได้ไปอย่างเงี้ยก็เออไปแล้วก็แบบชื่นชอบแล้ว มันสะใจอ่ะเวลามันทำได้เนี่ยมันสะใจมากๆแล้วก็แบบเอาชนะตัวเอง
ตั้งเป้าแค่ไหนกับการวิ่งมาราธอนก่อนที่จะไปลงสนามวันนั้น
คือจริงๆผมลงรายการในไทยแบบยี่สิบเอ็ดโลเป็นเรื่องสนุกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็น major โลกอ่ะตอนเนี้ย ติดใจแล้วก็อยากเก็บเขาเรียกว่าเหรียญพันเหรียญคือเก็บแบบถึงสนามในโลกให้ได้เจ็ดสนาม
ที่โตเกียวที่อังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่โตเกียวที่นักแสดงหลายๆคนแล้วก็เดี๋ยวมีพี่แอนที่ไปวิ่งชิคาโก
อ่า
อันนั้นก็เป็นหนึ่งสนามที่ที่นักวิ่งระดับโลกเขาแบบไปกันก็อยากเก็บ
จริงๆมันมันต้องคืนแค่ไหนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าแพ้ใจตัวเองแพ้เสียงในหัวไม่กันอุ้ยเหนื่อย
คือคือจริงๆมันมันคือวินัยล้วนๆเลยครับวินัยในช่วงการเตรียมตัวซ้อมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเตรียมตัวซ้อมไปถึงมันก็ลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ ไปวิ่งมันคือสนุกกับวิวกับประเทศของเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงนะ สามกิโลหลังเนี่ยคือเจ็บร่างกายไม่ไหวแล้วอะแต่ต้องฮึดสู้อะแบบเราซ้อมมาทั้งกี่เดือนนะเพื่องานเนี้ยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ จากกี่กิโลนะที่นายวิ่งไปอ่ะ
สี่สิบสองกิโลครับใช่ใช้เวลา
สี่สิบสอง
ก็คือจากยี่สิบเอ็ด
ไปสี่สี่ชั่วโมงสิบหกนาที ใช่แต่ว่า ผมเคยไปเจอ quote หนึ่งเป็นสัมภาษณ์ของนักกีฬาที่เขาบอกว่ามาราธอนสี่สิบสองเนี่ยแบ่งเป็นสามสิบกิโลวิ่งด้วยร่างกายสิบกิโลวิ่งด้วยสมองแล้วก็อีกสองกิโลเนี่ยคือหัวใจล้วนๆเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริง
คือเราก็แบ่งตอนเราวิ่งก็คือแบ่งสัดส่วนในหัวเราเลยตอนนั้น
ๆใช่คือมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวเราต้องคำนวณการกินเจลการเติมของในร่างกายการเปลี่ยนน้ำหนักถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวครับมันคือเราเรามีการซ้อมกันมาอย่างเงี้ยครับใช่
เออไม่ได้พี่ถามว่าท่อนล่างมันเป็นยังไงบ้าง
ท่อนล่างนะ
เออขาเขอหมายถึงแบบว่าช่วงขาช่วงขามันเป็นยังไงบ้างหมายถึงมันมันระบมไหมมันแบบ
อ๋อ อ๋อ
ขาล้าไหม
อ๋อ
กล้ามเนื้อเป็นยังไงอะไรยังไงไง
มันมันก็ขึ้นเป็นลำอยู่ตรงเนี้ยช่วงขา
ขึ้นไปแล้ว
ช่วงขาด้านขวาเนี่ยมันแบบ
อ๋อ
ขึ้นไปลำด้วย
มีตะคริวกิน
ทำมือดี
เออ
มันมีตะคริวกินจริงๆใช่ใช่
อ่า รำไม่ใช่เหมือนพี่โดมใช่ไหมไม่ได้รำอย่างนั้น
อะไรนะ
ไม่ได้รำเหมือนพี่โดมนะ
อ๋ออ๋อ
ๆไม่ใช่ลำพี่ดู
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆมันมีไหมเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยไหมกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
มีมีมีก็เก่งขึ้นเลยเหมือนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องยืดต้องวอร์มใช่แล้วก็ นั่นแหละไม่รู้ตอบยังไงเลยเขิน
พอพอพอมันทำพอมันเข้าเส้นชัยแล้วมันบอกกับตัวเองไงบ้างว่า challenge นี้เรา
สำเร็จแล้วหรือว่า
สำเร็จแล้ว
มันมันสะใจอ่ะคือ เราเคยอ่านว่านักวิ่ง สี่สิบสองกิโลเนี่ยมันคือจำนวนประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกอ่ะ
เออ
แล้วเราได้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นนะ
เออ
และได้เป็นแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆ มันก็มันก็บ่งบอกนะหลายคนที่ผมลงคลิปลงโซเชียลไปผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังวิ่งอยู่อ่ะไม่ว่าจะวิ่งออกกำลังวิ่งระยะสั้นระยะไกลหรือว่าวิ่งวิ่งแบบเป็นเทรนด์หรืออะไรก็แล้วแต่คืออย่าหยุดอย่าท้ออย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่เราเข้าเส้นชัยอ่ะผมรู้สึกว่ามันตอบตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราแบบ มันสะใจมันสะใจมากเลยคนถามผมเรื่องความรู้สึกอะผมจะบอกว่าลองไปวิ่งเข้าเส้นชัยดูแล้วจะรู้ว่ามันรู้สึกยังไงใช่ใช่
แต่ว่าผลพวงจากการวิ่งก็คือร่าง ร่างสวยงาม
ลีนเลยไหม ร่างทอง
ใช่
สว่างวาบออกมา
ใช่เดี๋ยวรอดูปลายเดือนนี้นะ
มีโอ้
จะมี
มันมีอะไร
มีอะไรเอ่ยมีอะไร
ทำไมอ่ะ
มันมีอะไร
มันจะสว่างขนาดไหน
รอรอดูรอดู
ทำไมถึง ต้องรอปลายเดือนอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมถึงต้องรอปลายเดือนอ่ะ
เป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าจากโปรเจกต์เอ่อทะเลเที่ยวกับเพื่อนก็คือสว่างวาบกันทั้งแก๊งเลย
ใช่
ทำไมเช้าเช้าต้องนัดกันไปออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ อะไรนะ
เช้าเช้ามันนัดไปออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องนัดกันไปตื่นกันเป็นก๊วนทำกันเป็นทีมงานกลุ่มงานกลุ่ม
ใครใครใครไอ้นี่สุดดื้อสุดที่แบบว่า
ดื้อสุดเหรอ
ไม่เบี้ยวนัดเหรอ
ก็ดื้อทุกคนแต่ว่า แต่ว่าเราต้องผมก็ดื้อเราก็ต้อง motivate กันแบบเอ้ยเรานัดกันแล้วไม่ได้ไม่ได้สลับกันตื่นอะไรเงี้ยสลับกันชวน
เออเอามันไม่มีแก๊งแบบหัวโจกอย่างนี้เหรอ
ไม่มีหัวโจกทุกคนห้าห้าใบเล่เนี่ย
โอ้โห
นั่นแหละครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเห็นไปทริปทะเลคุยกับไอซ์มาไอซ์บอกว่าทริปนี้คือตั้งใจไม่ได้ไปเที่ยวทะเลตั้งใจจะไปโชว์
เออไปโชว์ของอย่างเดียวเลย
ใช่ตั้งใจไปโชว์ที่คนอยากโชว์เห็นน้องบูมป่ะ
อ่า อ่า
เออ
เห็นไดมอนด์ป่ะ
อ่า
เออ
อ่า
เห็นเทศป่ะ
เห็น
เห็นไอซ์ป่ะ
เห็น
เห็นผมป่ะ
ที่มาดูวันนี้แหละที่อยากเห็นด้วยตาเนื้อ
เออทำไม
รอดูปลายเดือนนี้
แสดงแสดงว่าทริปทะเลนี่คือตั้งใจเพื่อที่จะไป โชว์ร่างทองหลังจาก
ไม่คือเราไปพักผ่อนแล้วเราก็คือตอนตอนละครเวทีอ่ะคือเนื่องจากเราอยากให้มันอยู่ใน character มากๆทั้งห้าคนเลยก็แบบรวมร่วมใจกันแทนที่เขานัดบ่ายสองเราจะไปถึงเราก็ไปถึงแบบสิบเอ็ดโมงกินอาหารเข้ายิมกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนแบบ เป็น reward ของพวกเราอ่ะที่ไปพักผ่อนกัน
แข่งกัน
เพราะว่าร่างเพราะว่าร่างนั้นอะที่เห็นในละครเวทีแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย
แข่ง
เขาอยากรู้ใช่ไหม
มันมันจะมันจะมันจะมากขึ้นหรือมันจะยังไง
คือยังไงหรอ
ปลายเดือนมันปลายเดือนมันมีอะไร
ปลายเดือนเนี้ย
กราฟมันจะขึ้นไหม
spoil หน่อยพี่อยากรู้
เออ
กราฟมันจะขึ้นไหม
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนะเลเวล ตอนที่เป็นละครเวทีกับที่จะได้เห็นปลายเดือนเนี้ย
เออ
อันมันดีกว่า อันไหน
มัน
อันไหนว้าวกว่ากัน
เบลชอบเลยนะ
มันว้าวใหญ่
เพราะว่าตอนละครเวทีก็ว้าวแล้วนะ
เบลกับยอนชอบเลยนะ
เออ
มันจะต้องมีความแตกต่างนะ นี่จินตนาการแล้วนะเนี่ย
อ่ะคือละครเวทีคนก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรง
อ่ะถูก
อ่า แล้วอันนี้อ่ะ
แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นสู่สายตาประชาชน
เออ
อันนี้อันนี้ อันนี้โชว์วันไหนโชว์วันหวยออก
อ๋อเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละรอดูรอดูรอดู
โชว์วันหวยออกหรือว่ายังไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
หนึ่งตุลาหนึ่งตุลา
ไม่มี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 
แต่มันเป็นมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับงานไหม
ไม่แหละมันเป็นความภาคภูมิใจของผมที่เป็น
อ๋อ
เราเราเป็นเด็กชอบกินเราเป็นเด็กอ้วนมาก่อนแล้วเราแค่ลองมีวินัยกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตใส่มันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจ
อืม อืมเป็นไงบ้างพอหลังจากจบละครเวทีเราได้ไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาจริงๆมันรู้สึกไง
ดีแต่ก็ต้องกลับมาทำงานแล้ว
มันหลายเดือนมากเลยนะไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาเป็นยังไงบ้าง
สองเดือนเนี่ย สองเดือนเอง
จริงเหรอ
สองเดือนเองแต่ว่า
แต่รู้สึกเหมือนนานเนาะ
ใช่แต่ว่าอ่ะเราก็มีโกของเราเรื่องมาราธอนเรื่องเอ่อล่าสุดมาจากออสเตรเลียก็คือบินไปที่จีนต่อเลยก็ไปเป็นเป็นงานแข่งรถมิชลินเนี่ยแหละแล้วก็มีผมมีพี่มาริโอมีพี่ชายชาตยโดมมีฟิลิปแล้วก็ไอซ์พาริส
ไปขับรถนี่
ก็ ใช่แล้วก็ ดีใจมากเพราะว่าเราได้แชมป์กันมาก็แบบเออภูมิใจกันมากเลยไปกับทางทีมมิชลิน
อืมอันนี้ก็คือ
นั่นแหละก็เดี๋ยวกลับมาก็โปรเจกต์ต่อไปก็ เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆทั้งเรื่องสภาพจิตใจเรื่อง discipline หุ่นแล้วก็ เรื่องบทบาท ใช่
อันนี้มันเป็นงานแสดงหรือเป็นงาน
งานแสดงครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยแหละวันจันทร์นี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วนะ
อุ้ย เราเปิดเลยไหม
อ๋อยังไม่ได้เปิด
ยังเปิดไม่ได้
เปิดผมโดนแบนหัวเลย
เออมันเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนัง
เดี๋ยวรอดูครับเป็นแต่เป็นเกี่ยวกับการแสดงครับผม
จะไปฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ เออ
อะไรนะ
ไปฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ
บ้านผมอยู่เลียบด่วนไม่ใกล้ที่ไหนเลย
อ้าว ไม่ใกล้เลยเหรอ
บ้านบ้านผมไม่ใกล้ไม่ใกล้ใครอืมใช่
ไม่ไม่ไม่ใกล้แกรมมี่เลยเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอบอกอีกทีครับ
เพราะหลายคนลุ้นว่าเอ๊ะจะเห็นนายอยู่ฝั่งอโศกไหมนะ
เออ ตอนนี้เห็นได้ทุกที่สวนเบญเนี่ยจะเห็นได้วันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปวิ่งที่สวนเบญ
อ๋อ
ส่วนส่วนเบนเห็นบ่อยสุด
ใช่ สวนเบญเห็นบ่อยสุดไปเจอที่นั่นได้ นั่นแหละครับผม
รอรอนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ครับ
โอเค